สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เนียน
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพามาดูบ้านนะคะ
ไป เริ่มจากห้อง ห้องแรกเนาะ
ห้องไหนห้องไหนไปเดี๋ยวดูห้องไหน
ห้องแรกนะ
ห้องคุณยายก่อนนะ ห้องยายหอยก่อนนะคะ
นี่
นี่ค่ะห้องยายหอยอยู่ไหน
นี่ครับ
นี่ไง ห้องยาย ห้องยายนะคะมีห้องน้ำในตัวด้วย
นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับพี่น้องนี่
มีห้องน้ำในตัวด้วย
นี่
แล้วก็ แล้วก็ห้องอะไร แล้วก็ห้องรับแขกจ้า มีห้องรับแขกห้องนั้นมีคนอยู่
ไม่มีนะครับนี่
อันนี้ห้องรับแขก
นี่เป็นห้องรับแขกนะครับพี่น้องอู้แบบใหญ่นะครับพี่ มีห้องน้ำในตัวนะมีห้องแต่งตัวพร้อมครับ
อันนี้คือห้องอะไรห้องครอบครัว
มีห้อง
นี่คือห้องครอบครัวนะคะ
ห้องพัฒนาการนะครับนี้
ห้องนันทนาการนะคะ
อุ้ย
อันนี้คือของครอบครัวเป็นมั้ย
แบบ นี่ครับ แบบใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ไปกันต่อครับ
ก็คือเนี่ย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งชั้นสองครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ
อันนี้คือห้องพี่นี้กับพี่อายนะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
นี่
ห้องพี่นี้กับพี่อายนะคะ
โอ้ นี่ครับมีแบบชมวิวนะพี่น้องโอ้แบบเลยครับนี่ แนมไปก็จะเห็นทุ่งนานะครับพี่น้องพูน นี่ครับไปกันต่อครับ
เรานี่นำเสนอของยัง อันนี้คือห้องน้องมินนะคะ ส่วนนี้คือห้องน้องมินนะคะ
อืม
มีระเบียงมินิมินิ
นี่ครับ
แต่นะและของหนู
มีระเบียงด้วย
ห้องน้องมินค่ะอันนี้ห้องน้องมินค่ะมีห้องน้ำด้วยนะคะในตัวทุกห้องเลย
เออ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับพี่น้องนี่ จะประมาณนี้ครับ
ไปไปมุ่งของไปอีกไป
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เรื่องของใคร
อันนี้ห้องไหน
ชาเมียน
อันนี้ห้องลุงขีนะคะ ห้องลุงขีเป็นห้องที่ใหญ่ของมูค่ะพี่น้อง มีห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องแต่งตัวกับซ้ำห้องน้องมินเลย
นี่ นี่เป็นห้องแต่งตัวครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับพี่น้องเนี่ย ภาพเรื่องห้องน้ำครับ โอ้เนี่ย
แล้วก็เป็น อะไรของบ้าน แล้วก็เป็นตรงนี้
นี่ครับป้าห้องแบบง่ายเลยครับพี่น้อง
แล้วก็เป็นตรงนี้คือตรงอะไร ตรงน้องมีมาชมวิวนะคะ
นี่ครับ ตรงนี้ไว้ยังไง
ตรงนี้น้องมินจะมาทำอะไร
ชาเมียน
ตรงนี้น้องมินจะมาชมวิวนะคะ
นี่ครับจะเป็น
เดี๋ยวไปเห็นเมื่อได้ เพื่อนเพื่อน
นี่ครับ
ไหนไหนไอ้ของไหน
นี่ครับ
มาก มาก
โอ้ตอนนี้กำลัง นี่ครับ
ใหญ่มากเลยนะคะ มันก็เป็นห้องโถงข้างบนบ้าน คนบ้านมีห้องโถงด้วยนะคะอะไรนะจ๊ะ คนบ้านมีห้องโถงด้วยนะคะ
นี่
นี่นี่แหละทางส้มเยี่ยวบอม นี่
นี่ครับ
นี่แหละทางส้มเยี่ยว แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำของน้องมินอยู่ตรงนี้ด้วย เอ๊ะ แล้วก็เป็นครัวด้วยนะคะแล้วก็ห้องน้ำข้างนอก
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำครับพี่น้อง
ห้องน้ำเอาไว้ทะล่างโตเวลาเล่นน้ำโอเคไหม
นี่จะเป็นห้องครัวครับพี่น้อง
โอเคไหม พี่อันนั้นถ้าหุ่นก็สวย
นี่ครับ
ตรงนี้ก็จะมี ล่างกันเป็นกระจก คิดว่านะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นโคมไฟลงไปนะคะ
นี่
จ๋า อย่างบานนี้โอ้อะไรอย่าลงไป ข้างล่างก็ใหญ่ด้วย ห้องใหญ่มากเลยค่ะ ห้องใหญ่มากเลยนะคะ ห้องใหญ่มากเลยนะคะ นู่นที่จอดรถนะคะได้บังจอดรถ นี่ค่ะที่จอดรถ ในอนาคตน่าจะติดกระจกแล้วก็ติดแอร์ด้วยไว้ให้น้องมินไปเล่นเคลียร์ไหม เคลียร์ไหม
เมียน
เคลียร์ไหมคะ
มีสี่ไปใส่ไหม
สิไปใช้อยากลงมาแล้ว มันฟูนมันฟูนลงมาเลยค่ะ
นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหนมันลงไหวน้องเกี่ยว